การย้ายทีมที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลคือการย้ายของเนย์มาร์ที่ทำลายสถิติโลกในปี 2017 เมื่อเขาย้ายจากบาร์เซโลนาไปปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัวที่สูงถึง 222 ล้านยูโร ซึ่งถือเป็นการทำลายสถิติการย้ายทีมที่มีค่าตัวสูงสุดในโลกในขณะนี้ และคลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับ 10 อันดับนักเตะที่ย้ายทีมด้วยค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล และก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วย อันดับ 10 คริสเตียโน โรนัลโด คริสเตียโน โรนัลโด ย้ายจากเรอัลมาดริดไปยูเวนตุสในปี 2018 ด้วยค่าตัว 117 ล้านยูโร ซึ่งถือเป็นการย้ายที่มีการคาดหวังสูงจากทั้งยูเวนตุสและแฟนบอล โรนัลโดทำได้ดีในช่วงแรกกับยูเวนตุส เขายิงประตูได้มากมายและเป็นกำลังสำคัญในทีม โดยเฉพาะในเซเรียอา เขาช่วยให้ยูเวนตุสคว้าแชมป์ลีกได้ 2 สมัยในปี 2019 และ 2020 ซึ่งเป็นการรักษาความสำเร็จในลีกที่ยาวนานของทีม อย่างไรก็ตาม แม้ว่าโรนัลโดจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในแง่ของการทำประตู แต่ยูเวนตุสไม่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ และในปี 2021 โรนัลโดตัดสินใจกลับไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งทำให้การผจญภัยของเขากับยูเวนตุสจบลง หลังจากที่ค้าแข้งกับยูเวนตุสเป็นเวลา 3 ปี อันดับ 9 แจ็คกรีลิช การย้ายของแจ็คกรีลิชจากแอสตันวิลล่าไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2021 ด้วยค่าตัว 117.5 ล้านยูโร ถือเป็นการย้ายที่สร้างความคาดหวังสูง เนื่องจากเป็นการย้ายที่มีค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกในเวลานั้น โดยรวมแล้วกรีลิชถือว่าประสบความสำเร็จในการย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้จะมีคำถามเกี่ยวกับค่าตัวที่สูง แต่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ทำให้การย้ายของเขาถือเป็นความสำเร็จในระดับสโมสรอย่างแน่นอน แม้จะไม่ได้มีตัวเลขสถิติส่วนบุคคลที่โดดเด่นมากมาย อันดับ 8 อองตวนกรีซมันน์ การย้ายทีมของอองตวนกรีซมันน์จากแอตเลติโกมาดริดไปบาร์เซโลนาในปี 2019 โดยค่าตัว 120 ล้านยูโร ถือเป็นหนึ่งในดีลที่น่าจับตามอง แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นไปตามความคาดหวังของบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาดึงตัวกรีซมันน์มาเพื่อเสริมแนวรุกให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยหวังว่าเขาจะช่วยแบ่งเบาภาระของลิโอเนลเมสซี่และเพิ่มมิติในเกมรุก อย่างไรก็ตาม เขาต้องปรับตัวกับสไตล์การเล่นของทีม ซึ่งแตกต่างจากระบบของแอตเลติโกมาดริดที่เขาเคยรุ่งเรืองแม้จะมีช่วงเวลาที่ดีอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้ว กรีซมันน์ไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาได้ในสีเสื้อบาร์ซ่า ดีลของกรีซมันน์กับค่าตัว 120 ล้านยูโร ถือเป็นความล้มเหลวของบาร์เซโลนาในแง่ของการลงทุน เนื่องจากเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดได้ และสุดท้ายก็ถูกส่งกลับไปแอตเลติโกมาดริดในปี 2021 โดยสัญญายืมตัวก่อนที่ทีมเก่าจะซื้อตัวคืนในราคาที่ต่ำกว่ามาก อันดับ 7 เอเดน อาซาร์ 120.80 ล้านยูโร ดีลการย้ายของเอเดน อาซาร์จากเชลซีไปเรอัลมาดริดในปี 2019 ด้วยค่าตัว 120.8 ล้านยูโร ถือเป็นหนึ่งในดีลที่มีการพูดถึงมากที่สุดในช่วงนั้น การย้ายครั้งนี้เต็มไปด้วยความคาดหวังจากแฟนบอลและสโมสร เนื่องจากอาซาร์มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับเชลซี โดยเฉพาะในฤดูกาล 2018-2019 ที่เขาทำประตูและแอสซิสต์ได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีก อย่างไรก็ตาม การย้ายของอาซาร์กลับไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง เนื่องจากเขาประสบปัญหาบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงที่อยู่กับเรอัลมาดริดทำให้ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้เหมือนสมัยที่เล่นกับเชลซีทำให้ดีลนี้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังจากค่าตัวที่สูง อันดับ 6 เอนโซ เฟอร์นันเดส การย้ายทีมของเอนโซ เฟอร์นันเดสจากเบนฟิก้าไปเชลซีในปี 2023 ด้วยค่าตัว 121 ล้านยูโร ถือเป็นหนึ่งในดีลที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในช่วงตลาดซื้อขายเวลานั้น เพราะเป็นการย้ายที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเชลซีและของลีกอังกฤษในเวลานั้น การย้ายของเอนโซเป็นผลมาจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขากับเบนฟิก้าในฤดูกาล 2022-2023 โดยเฉพาะในฟุตบอลโลก 2022 ที่เขาช่วยอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีอนาคตสดใสที่สุดในโลก การย้ายของเอนโซไปเชลซีด้วยค่าตัว 121 ล้านยูโร นับว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจและประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าเชลซีจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในทีมและฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอ แต่เฟอร์นันเดสได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเป็นตัวหลักของทีมในอนาคต การย้ายครั้งนี้ถือเป็นดีลที่คุ้มค่าในระยะยาวสำหรับเชลซี